เออ มาบัดนี้สิพาเลาะ จะไป อ่า ต่างเมืองอีกแล้วจ้า ไปอีกเมืองหนึ่งจะไปซื้อ อาหารการกินนิดหน่อยเลยให้ดูบรรยากาศเด้อมื้อเนี่ยจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง ช่วงวันนี้แดดมื้อนี้แดดแดดจ้ะ วันนี้แดดออกเนี่ย ช่วงบรรยากาศเนี่ยจ้ะเห็นปะ ดอกไม้กำลังจะปริดอก เกสรดอกไม้เนี่ยก็โอ้ย อย่างแรงเด้อจ้าช่วงนี้บางคนก็เป็นหวัด อืม รถพาล่องพาแล่นนู่จ้ะ นก เขาไถ เขาไถนาจ้ะช่วงนี้เขาไถที่ดินไถกลบพรวนดินก็จะมีไส้เดือนเนาะจะมีไส้เดือนนกเขาก็จะมากินอาหาร อร่อยแล้วค่ะช่วงนี้นี่จ้ะบรรยากาศนะช่วงเนี้ย จะเป็นประมาณนี้ละจ้าอันนี้ไถไถกบเป็นบ่ เขาไถกบกันหมดแล้วเขาจะปลูกอะไรไม่รู้นี่มึงเนี่ย นกอินทรีตัวบักใหญ่นี่จ้าบรรยากาศมันจะเป็นจั่งซี้ล่ะถ้าเป็นหน้าร้อนน่ะ เวลาเราออกมาข้างนอกมันก็จะเห็น ออกมาข้างนอกมันก็จะเห็นแบบนี้ นี่จ้ะงาม นี่คือช่วงหน้านี้จ้ะจะเข้าหน้าร้อนปลาต้นหน้าร้อนแล้วจ้ะต้นร้อนแล้วเนี่ย ต้นไม้ก็กำลังจะออกดอกนี่จ้ะโอ้ยมึงจ้ะ ไปเบิ่ง ไถกลบพรวนดินกันเยอะแยะเลยนี่ ไถกลบพรวนดินกัน เห็นบ่จ้ะ ดินดำน้ำซุ่มโอ้หลาย เขาพาหมาไปไหนเนี่ย <laughs> พาหมาพาหมาเดินออกกำลังกายหมาตัวเบ้อ <laughs> สาวผู้ไทยก็หลบนิดนึงไม่อยากถ่ายเขาปานใด นี่จ้านี่ต้นอันนี้ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยเผือกมันต้นถั่วต้นอะไรไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย เนี่ยเขาปลูกเนี่ย ไม่ อืมถั่วหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้ว ถั่วหรือฮะลิงอันเนี้ย บีนเหรอ เนี่ย แถวนี้ ปีนี้เขาจะปลูกถั่วเนี่ยเยอะเลยถั่วเหรอ bean เหรอ something เนี่ยปีนี้เขาปลูกเนี่ยเยอะ เริ่มต้นเนี่ยเขาจะปลูกอู้เขียวอย่างเร็วเลยจ้ะเนี่ย เขาปลูกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่ต้นหน้าร้อนแล้วมั้งเนี่ย หรือยังไงเนี่ย กำลังจะขึ้นเนี่ยโอ้อย่างงามเลยจ้ะว่าแต่แดดถือเขาเหยื่อเร็วปานเผลอจ้ะ ถั่วจ้ะสาวผู้ไทยไม่ไม่เข้าเจอว่ามันเป็นถั่วหรืออะไรอย่างเนี่ย ไม่แน่เจอก็เยอะ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปอยู่ข้างข้างในอีหลี หรือว่าต้นราบก็ไม่แน่ใจนะ ราบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่มันเป็นใบยิกยิกไหม คือถั่ว สาวผู้ไทยก็สันนิษฐานเฉยๆนะจ้ะแต่ไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้ลงไปดูใกล้ๆ นู่น ตรงนู้น อันนั้นมันเป็นหญ้า หญ้า อันนั้นมันห้าวแล้ว โอ้ยอีหยังนี่ ไม่ได้ออกมาทางนี้หลายเป็น เป็นเดือนแล้วจ้ะเนี่ย ไม่ได้ออกมาตรงเนี้ย ไม่ได้ออกมาทางนี้เป็นเดือนพอออกมามึงเนี่ยจ้ะห้าวเมื่อไหร่น่ะ เป็นหญ้าห้าวฉะนั้นเขาก็เก็บเกี่ยวดอกมันน่ะ แล้วก็เอารถไถๆออก เออ แล้วก็เห็น พัดลมจ้ะ พัดลมมีหนิงมีติ่งเลยมื้อนี้แปลว่าลมมีหลาย <laughs> พัดลมมีหนิงมีติ่งมื้อนี้นะ แต่หาแสงแดดงามงามพัดลมมีหนิงมีติ่งแปลว่าลมมีแฮงแต่เวลาเราขับรถมันสิลมแฮงแหน่จักหน่อยเนาะลมแต่เวลานั้นพะนะพัดลมนิ่งเชียว นิ่งสงัดเลย พัดลมมีอันเดียวจ้ะพัดลมใหญ่ <laughs> ที่ปั่นไฟนั่นเองจ้าสาวผู้ไทยก็เว้าโลหัวม่วนเนาะ โอ้ นี่เด้ๆดอกไม้กำลังจะออกเห็นไหม ดอกไม้กำลังจะออกโอเคจ้า นี่สาวผู้ไทยพาชม อืม ก็มีม้าออกมายืน มีม้าออกมายืนไปะติดตามตอนต่อไป